สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ก็จะนำข้อมูลเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ชนิดสิบบาท ที่เคยทำคลิปรีวิวให้ข้อมูลไปแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งเป็นเหรียญที่อยู่ด้านหน้านะครับ แต่ก็พบเจออีกเหรียญหนึ่ง เป็นปีเดียวกัน เป็นลักษณะเหมือนกัน ก็เลยต้องนำมารีวิวคู่ ให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ได้รับรู้ไปพร้อมๆกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะได้ทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ก็มาชมข้อมูลเหรียญนะครับ ชนิดสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่เป็นเหรียญแปลก ชมเหรียญที่เคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่ง ด้านหน้าก็จะเป็นปกติธรรมชาติของเหรียญ อยากรู้ว่าธรรมชาติของเหรียญเป็นอย่างไร ต้องดูที่ขอบด้านใน ปกติเหรียญชนิดสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ธรรมชาติของเหรียญก็จะขอบด้านในก็จะไม่ชิดติดกัน บางเหรียญก็ห่าง บางเหรียญก็ชิด อย่างเหรียญนี้ชิดติดกัน โดยเฉพาะด้านบนนะครับ ก็เลยต้องถือว่าเป็นธรรมชาติของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง แต่สิ่งที่แปลกที่ได้ทำคลิปไปอธิบายในส่วนของตัวหนังสือคำว่าภูมิพลอดุลยเดช เหรียญปกติ เพื่อนๆก็หยิบมาดู เหรียญปกติคำว่าภูมิพลอดุลยเดช จะอยู่ด้านหน้าพระบรมรูป คำว่ารัชกาลที่เก้าจะอยู่ด้านหลังพระบรมรูป แต่นี่ พระภูมิพลอดุลยเดชอยู่ด้านบน รัชกาลที่เก้าอยู่ด้านล่าง เหรียญนี้เคยทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่ง เพื่อนๆก็อาจจะได้ชมได้ติดตามกันพอได้รู้กันบ้าง ก็ได้เหรียญที่สองมา ก็เลยมาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ ดูกันอีก นะครับ เหรียญนี้ขอบด้านใน ไม่ชิด นะครับ แต่ตัวหนังสือก็อยู่ในลักษณะเดียวกัน คำว่าภูมิพลอดุลยเดช อยู่ด้านบน รัชกาลที่เก้า อยู่ด้านล่าง ไม่เหมือนกันตรงขอบ เหรียญนี้ขอบด้านบน จะมี มีขอบ สีเงิน ชิดกับขอบสีทองบนพระบรมรูป แต่เหรียญนี้ไม่มี ไม่มีขอบ มีแต่ รอย มีรอยวงใน รอบรอบ ไส้ สีทอง นะครับ ลักษณะเหมือนกันต่อไปเรามาดูด้านหลัง นะครับดูด้านหลัง รูปวัด เราจะตั้งให้ตรงขึ้น ก็ดู มันเหมือนกันตรงไหน เหมือนกัน นะครับ <coughs> ยอดเจดีย์วัด จะชี้ขึ้นไป ตรง สองพันห้าร้อย นะครับ
ไปฟังแกมาเมืองมาสน
เลขสิบ นะครับเลขสิบ ก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน
ไปล้างมือเดียวนี่ เอาเอาน้ำยาไปน้ำ
ปกติ
แล้วงานแล้วการแล้วก็คือ
ยอด เจดีย์วัดจะอยู่
ยาไปน้ำยาในอันนี้พอเก่า
ที่ ตรง ตรงนี้นะครับยอดเจดีย์วัดจะอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆก็ เอาเหรียญ ปกติ ธรรมดามาเปรียบเทียบดู เพื่อนๆก็จะได้ข้อมูลชัดเจน ว่าเหรียญนี้แปลกอย่างไร เป็นลักษณะแบบไหนอย่างไร ก็พบเจอสองเหรียญแล้วนะครับ ทำคลิปเหรียญแรก <coughs> ถ้าไม่พบเจอ ก็จะ ทำคลิปประกาศรับซื้อ พอดีพบเจอเหรียญที่สอง ก็คงไม่แปลก อาจจะ เป็น ลักษณะสองบล็อก นะครับสำหรับเหรียญปีพศนี้ นะครับอาจจะมีสองบล็อก หรือ แบบไหนอย่างไรค่อยศึกษากันต่อไป กับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ